แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป สาม เรื่อง แผนภูมิรูปภาพและตารางทางเดียว แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดในเรื่องการอ่านตารางทางเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะทำหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไม่ใช่หน้าเมื่อกี้นะคะ หน้านี้ค่ะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ มาดูกันเลยนะคะ การอ่านตารางทางเดียวนะคะ โจทย์ข้อสอง ข้อมูลราคาบัตรเข้าชมบริเวณต่างๆของสวนสัตว์แห่งหนึ่งเป็นดังนี้ ด้านบนเป็นชื่อตารางนะคะ ตารางนี้แสดงราคาบัตรเข้าชมบริเวณต่างๆของสวนสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ บริเวณต่างๆมีอะไรบ้าง มีสวนนก ราคาบัตร หนึ่งร้อย บาท สวนน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ลานแสดง สองร้อย บาท สวนผีเสื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และสวนสิงโต หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท จากตารางนะคะ เราจะมาตอบคำถามข้างล่างมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ อ่ะ มาดูข้อแรกเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ตารางทางเดียวแสดงข้อมูลเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรคะ ก็เหมือนแผนภูมิรูปภาพนะคะ คำตอบจะอยู่ด้านบนสุดของตารางนะคะ เอามาทั้งหมดเลยนะคะ เขียนทั้งหมดเลย ตารางทางเดียวแสดงข้อมูลเกี่ยวกับราคาบัตรเข้าชม นี่เขียนให้ดูนิดนึงนะคะ ที่เหลือนักเรียนก็เขียนเองทั้งหมดเลยนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงด้านบนนั่นค่ะ อันนี้จะเป็นชื่อของตารางนะคะ ตารางทางเดียวแสดงข้อมูลเกี่ยวกับราคาบัตรเข้าชมบริเวณต่างๆของสวนสัตว์แห่งหนึ่ง เขียนทั้งหมดนะคะ ครูเขียนให้ดูแค่นี้ ข้อสอง บัตรเข้าชมสวนสิงโตราคาเท่าไหร่สวนสิงโตสุดท้ายนะคะ ราคาเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็ตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ต่อไปข้อสาม บัตรเข้าชมสวนน้ำ สวนน้ำอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นะคะ บัตรเท่าไหร่คะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็เอามาเติม ตารางทางเดียวเนี้ย เวลาเราอ่านข้อมูล ก็คือตอบคำถามเนี่ยนะคะ จะง่ายกว่าแผนภูมิรูปภาพนะคะ เพราะว่าไม่มีส่วนที่กำหนดให้นะคะ ภาพหนึ่งภาพแทนเท่าไหร่อย่างเงี้ยไม่มีนะคะ จะง่ายกว่าแผนภูมิรูปภาพค่ะ มาดูคำถามข้อที่สาม เออ ข้อที่สี่เลยนะคะ ให้เรียงลำดับบริเวณต่างๆที่มีราคาบัตรจากน้อยไปมากเรียงจากน้อยไปมากนะคะก็คือบัตรราคาถูกที่สุดขึ้นก่อน อ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เราจะตอบว่าไงคะตอบเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยหรือว่าตอบเป็นข้อความเป็นชื่อสถานที่ เป็นบริเวณเอาตอบตรงไหนคะ เขาถามว่าเรียงลำดับบริเวณเพราะฉะนั้นไม่ได้ตอบเป็นตัวเลขนะคะให้ตอบเป็นข้อความที่เป็นบริเวณต่างๆนะคะ เริ่มต้นจากอะไรส่วนอ่าอันไหนที่ราคาน้อยที่สุดก็คือสวนนกนะคะ ครูลบเส้นออกนิดนึง อ่าสวนนกนะคะนักเรียนก็เขียน ลำดับแรกว่าสวนนก นี่นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือไม่ใช่ตัวและตัวเลขที่เป็นราคาบัตรนะคะ ต่อไปสวนนกไปแล้ว ต่อไปราคาอันไหนถูกอีกคะ ก็คือสวนน้ำใช่ไหมคะเราก็เอาสวนน้ำไปเขียนนะคะคำว่าสวนน้ำ สออวนอสวน แล้วก็น้ำนะคะ ต้องเรียนเขียนให้เรียบร้อยให้สวยงามกว่าของครูที่เขียน ไว้นะคะอ่ะ สองบริเวณแล้วต่อไป เหลือ ที่เหลืออันไหนราคาถูก ราคาน้อยน้อยกว่าอันอื่นคะก็คือ สวนผีเสื้อก็คืออันนี้ใช่ไหมคะก็เอาสวนผีเสื้อมาเขียนต่อนะคะ สวน ผีเสื้อ ได้แล้ว ต่อไป ลำดับต่อไปคืออะไร เหลือสวนลานแสดงกับสวนสิงโตอันไหนราคาน้อยกว่า ก็คือสวนสิงโตนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนักเรียนก็เขียนต่อไปนะคะสวนสิงโต สุดท้ายก็คือ ลานแสดงที่ราคามากที่สุดก็ตอบลานแสดงอีกหนึ่ง หนึ่งบริเวณนะคะนักเรียนตอบให้ครบทุกบริเวณนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าบริเวณครูเขียนมาให้ดูสาม สามที่อีกสองที่นักเรียนไปเขียนเองด้วยนะคะ ดูต่อข้อห้าค่ะ ราคาบัตรเข้าชมสวนผีเสื้อมากกว่าสวนน้ำอยู่เท่าไหร่อ่ะสวนผีเสื้ออ่ะครูลบกากบาทออกนิดนึง ลบเส้น สวนผีเสื้อนี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ ข้างหน้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ กับสวนน้ำสวนน้ำเท่าไหร่คะ นี่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถามว่า บัตรเข้าชมสวนผีเสื้อมากกว่าสวนน้ำอยู่เท่าไหร่ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเท่าไหร่นักเรียนก็เอามาลบกันนะคะศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ห้าเดี๋ยวตรงนี้ก่อนดีกว่า ห้าลบสองได้สาม หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์อยู่ข้างหน้าไม่เขียนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นราคาบัตรเข้าชมสวนผีเสื้อมากกว่าสวนน้ำอยู่สามสิบบาทนะคะ ต่อไปข้อหก ราคาบัตรเข้าชมสวนสิงโตน้อยกว่าสวน ลานแสดงเท่าไหร่ก็คิดลักษณะเหมือนกันแบบนี้นะคะเอาตัวเลขที่มากตั้งแล้วก็ลบด้วยตัวนี้ตัวเลขที่น้อย นะคะครูขอเปลี่ยนสีนิดนึงเอาสี นี้อ่ะสวนสิงโตเท่าไหร่ นี่นะคะสุดท้ายหนึ่งร้อยแปดสิบ ครูเขียนตรงนี้ละกันข้างหลังนะคะสีน้ำเงินหนึ่งร้อยแปดสิบ กับลานแสดงลานแสดงอยู่นี่นะคะสองร้อย เพราะฉะนั้นต้องเอาสองร้อยตั้งนะคะ ลบด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบใครคิดในใจได้ก็ไม่ต้องตั้งคิดก็ได้นะคะสองร้อยลบหนึ่งร้อยแปดสิบจะเหลือคำตอบคือ ยี่สิบนะคะใครคิดไม่ได้คิดไม่ทันไปตั้งคิดในกระดาษนะคะ แล้วก็เอามาตอบ ข้อต่อไป ข้อเจ็ด ถ้าซื้อบัตรเข้าชมสวนนกและสวนสิงโตต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เข้าชมสองอย่างต้องจ่ายเงินรวมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ต้อง เอาสองอันมาบวกกันนะคะอ่ะดูสวนนกกับสวนสิงโต นี่สวนนก สวนสิงโตอีกหนึ่งร้อยแปดสิบกูบวกตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ สวนนกหนึ่งร้อยสวนสิงโตหนึ่งร้อยแปดสิบเอามาบวกกันเป็น ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะเพราะฉะนั้น ซื้อบัตรสองชนิดนี้ เป็นเงินราคาเท่าไหร่คะสองร้อยแปดสิบบาทก็เอามาเติมข้างล่างนะคะ นักเรียนต้องคิดไปทีละขั้นทีละขั้นนะคะ <coughs> ต่อไปข้อแปด บัตรเข้าชมบริเวณต่างๆที่มีราคาต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบบาท ได้แก่ อะไรบ้างที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบ ต่ำกว่ามีอะไรบ้างนะ อ่าครูลบตรงนี้ออกนิดนึง ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบก็มีสวนนก ลานน้ำ ลานแสดงด้วยไหมคะ ลานแสดงน้อยกว่าหนึ่งร้อยหกสิบหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ สวนผีเสื้อใช่ไหมคะ น้อยกว่าหนึ่งร้อยหกสิบใช่นะคะ สวนสิงโตใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นมีสาม สถานที่ก็คือ สวนนก สวนน้ำ แล้วก็สวนผีเสื้อ นักเรียนก็เอาคำตรงนั้นมาเขียนนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ไม่ใช่ตัวเลขตัวเลข สวนนก สวนน้ำ อ่าแล้วอะไรอันนึงนะสวนสิงโตหรือเปล่า อ่าข้างหลังนี้นะคะสวนสิงโตเอ้ย ไม่ใช่สิสวนผีเสื้อเนาะเพราะว่าต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบสวนผีเสื้อนะคะ สวนผีเสื้อ นักเรียนเขียนได้สวยงามนะคะ อ่าเรียบร้อยข้อนี้ ข้อเก้า ถ้าซื้อบัตรเข้าชมทุกบริเวณจะต้องจ่ายเงินกี่บาท เข้าชมทุกอันเลย ต้องจ่ายเงินรวมกี่บาทใช่ไหมคะก็ต้องเอาตัวเลขมาทำอะไรกันคะ ก็เอาตัวเลขมา มาบวกกันนะคะอ่าดู ทำยังไงเขียนตรงไหนดีนะอ่าตรงนี้แล้วกันนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือตรงนี้บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ ตั้งเลขให้ตรงหลักกันแล้วจะบวกกันง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปสองร้อย อันนี้จะเอาเลขอะไรตั้งก่อนก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเอาเลขมากตั้งเพราะเราบวกกันนะคะบวกมีการสลับที่นะคะ ต่อไปสวนน้ำหนึ่งร้อยยี่สิบ สุดท้ายสวนนกหนึ่งร้อยแล้วก็เอาเลขมาบวกกันนะคะ อันนี้เครื่องหมายบวก ข้างหลังหลักหน่วย ศูนย์บวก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 ศูนย์ก็ได้เป็น ศูนย์ ต่อไปแปดบวกห้า แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้สิบสาม สิบสามบวกศูนย์ก็เป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นเท่าไหร่คะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็ได้สิบห้า บวกศูนย์ก็ได้สิบห้าเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นใส่ห้าแล้วเป็นไงคะทดหนึ่ง ทดหนึ่งในหลักร้อยนะคะ แล้วก็บวกกันในหลักร้อยหนึ่งสอง สาม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็น เจ็ดเพราะฉะนั้น ซื้อบัตรเข้าชมทุกบริเวณจะต้องจ่ายเงินทั้งหมด เจ็ดร้อย ห้าสิบ บาทนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปมาดูข้อสุดท้าย ข้อสิบ ถ้าซื้อบัตรเข้าชมสวนนกสองใบ และบัตรเข้าชมสวนผีเสื้อสองใบ ต้องจ่ายเงินกี่บาท อ่ะ มาดูสวนนกเข้าสวนผีเสื้อ สวนนกอยู่นี่นะคะ สวนนกราคาบัตรหนึ่งร้อยบาท ถ้าซื้อสองใบก็ต้องเป็นเงินกี่บาทคะ หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยก็เป็นสองร้อย ครูเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะเล็กๆ สองร้อย ต่อไป สวนผีเสื้อ ผีเสื้ออ่ะอยู่นี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งใบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าสองใบ ก็คูณกัน หรือจะบวกหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ ซึ่งคำตอบจะคือ สามร้อย นะคะ เพราะฉะนั้น สวนผีเสื้อก็จ่าย สามร้อย บาท และเอาสอง สองอันนี้ มาบวกกัน สองร้อย บวก สามร้อย ก็จะเป็น ห้าร้อย บาทนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับคำตอบ เออไม่ใช่ค่ะ <laughs> สำหรับคำถาม สิบ ข้อนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงไหนที่ครูยังเขียนไม่จบไม่เสร็จ ให้นักเรียนไปต่อให้สมบูรณ์ด้วยนะคะ อ่า และตัวนี้หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครูทำให้เป็นตัวอย่าง แต่ให้นักเรียนกลับไปทำหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อีกหนึ่งหน้านะคะ อีกหนึ่งหน้า อันนี้ตัวเลขค่อนข้างจะน้อย นักเรียนก็บวกลบกันปกติธรรมดานะคะ น่าจะ ง่ายใช้การนับนิ้วเอา ลองดูนะคะ ลองทำดูนะคะสำหรับหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ ถ่ายรูปส่งครูในไลน์ส่วนตัวนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ